ครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ ผมมีแอปมาแนะนำ แอปแต่งภาพนะผม ดูตัวอย่างภาพว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะผม หลังจากที่เราแต่งไปแล้ว ภาพ AI ก็จะได้ประมาณนี้นะผม ในคอมก็มีนะผม แล้วก็ใน Play Store ก็มี เข้า Play Store แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า Meitu ครับผม ดาวน์โหลดมาเลย แอปนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะ ใช้ตั้งแต่มันยังไม่เป็นภาษาไทยเลยนะผม ตอนนี้ก็มีลูกเล่นมาให้มากมาย มีภาษาไทยมาเล่นเยอะแยะมาก หลายคนอาจจะรู้หรือว่าอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ว่าแอปนี้มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามา พรีให้ดูแล้วกัน วันนี้ เข้ามาที่แอปครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะผม มีลูกเล่นให้เล่นมากมาย ใครที่จะสมัครพรีเมียมก็สมัครได้นะผม เดือนละกี่บาทไม่รู้นะผม ยังไม่เคยสมัคร โอเค 95 เยนปะเงินเยนใช่ปะเนี่ย <laughs> หรือว่าตัวเยียว <laughs> ประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้สมัครนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ให้เล่นฟรีอยู่เยอะเลยนะครับผม ก็คือแบบแทบไม่ได้สมัครเลยก็ว่าได้อะก็คือมันเล่นได้อะ ฟีเจอร์ลูกเล่นก็จะมีประมาณ นี้แหละ ก็ไม่เยอะนะผม แต่ว่า มันเอาเรื่องนะ บอกตรง โอเค ลองไปเอาภาพหนึ่งมา ยกตัวอย่างเช่น ผมเอาภาพนี้แล้วกัน แล้วก็นำเข้าครับผม แล้วก็ระบบ AI จะวาดให้เราเองเลยนะผมเราไม่ต้องไปเขียนพร้อมเขียนลอล่าเขียนอะไรพวกนี้เลยนะครับผม เป็นแอปที่แบบค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วเราท่านได้ภาพที่ต้องการเราก็กดเซฟไปแล้วได้เลยครับผม ก็ภาพก็จะประมาณนี้ โอเค หลังจากวาดภาพ AI แล้ว ภาพเสมือน AI แล้ว มันมีอะไรอีก มันมีทำให้ภาพคมชัดขึ้นนะผม แล้วก็มีพวก ลูกเล่น AI ต่างๆ อย่างเช่น AI Animation อะไรพวกนี้ก็ สามารถ ทำได้นะผม แต่ว่า AI Animation นี่ ตัวนี้นี่ต้องเสียรายเดือนนะ ต้องเสีย สมัครนะครับผม ค่าสมัคร ถ้ามันเป็นเงินเยนก็ไม่เยอะนะครับผม แค่ไม่กี่บาทเอง แต่ว่าไม่รู้เป็นเงินเยนหรือเปล่า แต่เครื่องหมายเป็นเงินเยนแหละ ก็ลองไป สมัครเล่นดูนะผม ก็อยู่ราวๆนี้ครับผมถ้าใคร แล้วก็มีทั้งในคอมนี่ก็เป็น Meitu นะครับ แต่ว่าจะเป็นแอปอีกแบบหนึ่งยังเป็นภาษาจีนอยู่ แต่ว่า หรือผมไม่ได้อัปเดตมันรู้ดิ มันไม่ของผมมันยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับในคอมแต่ตัวสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่เหมือนมันไม่เขียนว่า Meitu นะมันเขียนว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ในโทรศัพท์ Play Store App Store นี่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ผม ถามว่ามันใช้แล้วมันด้วยความที่มันเป็นแอปจีนบางคนก็กลัวใช่ป่ะ แต่ผมใช้มานานแล้วนะ ผมใช้มากี่ปีแล้วไม่รู้อะลืมแล้วอะตั้งแต่ใช้มาเปลี่ยนโทรศัพท์มา 4-5 เครื่องแล้วยังใช้แอปนี้อยู่เลย มันมีแต่งหน้าแต่งภาพแต่งอะไรอีกมากมายเลยนะผมแต่ว่าผมไม่ได้ เล่นให้ดูนะผมก็รีบเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่ดาวน์โหลดเดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปนะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมบ๊ายบายครับผม
Is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious.